السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أوجب علينا أن نقوم بالواجبات. أشهد أن لا إله إلا الله الذي أمرنا بأن نترك السيئات والمنكرات، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله أفضل المخلوقات. اللهم وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد فاتح البركات وعلى آله وصحبه كنوز الخيرات. أما بعد فيا أيها المسلمون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ท่านพี่น้องผู้มีความรักต่อลูกหลานของเราทั้งหลาย เรื่องของความรักความเมตตานี้ความปรารถนาดีต่อลูกนั้น เรื่องอย่างนี้พ่อแม่แต่ละคนก็รู้ซึ้งอยู่แก่ใจดีนะครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะใจดำกับลูกๆนะครับ ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่จะไม่เอาใจใส่ความเป็นอยู่ของลูกนะครับ แต่จะมีพ่อแม่แต่ละคนนั้นจะรักลูกไม่เท่ากัน และไม่เหมือนกันคนละแบบนั่นก็หมายความว่าอย่างไรนะครับ คือบางคนรักลูกแค่โลกของอ่าบางคนรักลูกแค่ในโลกของดุนยา แต่ก็มีพ่อแม่อีกมากมายที่เขารักทั้งความเป็นห่วงใยในเรื่อง ในโลกหน้าด้วยนะครับ พ่อแม่ที่เขารักลูกแค่ในโลกนี้หรือโลกดุนยานี้ก็พยายามที่จะหาทางให้ลูกๆของเขานั้นได้รับการศึกษาได้รับวิชาความรู้เฉพาะในเรื่องของทางโลกทางเท่านั้นนะครับ บ้านบ้านเราก็เรียกสายสามัญนะครับอย่างเดียวนะครับเรื่องวิชาทางทำมาหากินที่จะไปทำงานนะครับอย่างเดียวนะครับอย่างอื่นไม่เอาก็คือในเรื่องของวิชาทางศาสนานั้นเขาไม่สนใจหรือไม่เห็นคุณค่าไม่อยากให้ลูกได้ร่ำได้เรียนในวิชาทางศาสนานะครับ แต่พ่อแม่อย่างเรานะครับเรารักลูกเป็นห่วงปรารถนาดีต่อลูกมากมาย ไม่ใช่เป็นห่วงชีวิตของเขาแค่ในโลกนี้ เท่านั้นแต่เราเป็นพ่อเป็นแม่ยังห่วงลูกๆของเราไปถึงชีวิตของเขาในโลกอาคิเราะห์ด้วย เราถึงได้พยายามส่งเสีย สั่งสอนหาทางหาทางให้วิชาความรู้ในหนทางของศาสนาเพื่อที่ลูกๆของเราเขาก็จะได้มีความศรัทธามีความเลื่อมใสในศาสนามีอีมานมีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์พระผู้อภิบาลและศรัทธาต่อหลักการศรัทธาของศาสนาทั้งหกประการนะครับ เรานั้นต่างหาทางให้ลูกๆของเราไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงนะครับได้เป็นมุสลิมเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสมศักดิ์ศรีนะครับไม่ใช่เป็นเพียงมุสลิมแค่ชื่อนะครับเพียงแค่ว่ามีพ่อแม่นั้นเป็นมุสลิมก็พอใจแล้วอันไม่ใช่นะครับลูกๆของเราจะต้องเป็นมุสลิมที่มีความศรัทธามีผลงานในในด้านศาสนา เป็นมุสลิมทั้งร่างกายและจิตวิญญาณพร้อมกับมีผลงานนั่นก็หมายความว่ามีอิบาดัตด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เพราะเราขวนขวายหาวิชาความรู้ในหนทางของศาสนาให้ลูกของเรานั้นได้ร่ำได้เรียนนะครับเราสนใจทำแบบอย่างไหนหนทางที่ดีให้กับลูกๆนะครับและลูกๆของเราก็รักและปฏิบัติในเรื่องของศาสนาด้วยนะครับในหะดีษอัตตบรอนีบันทึกไว้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ว่าอันนาซูรอจุลานีอาลิมูวะมุตะอัลลิมูวะลาค็อยรอฟีฟีมาซิวาฮุมาเราะวาฮุตตบรอนีซึ่งมีใจความว่าบุคคลอ่าหรือบุคคลหรือมนุษย์เรานั้นมีอยู่สองประเภทที่น่าอิจฉาน่าน่าอิจฉาเป็นอย่างยิ่งนะครับคือผู้ที่มีความรู้และผู้ที่ศึกษาหาวิชาความรู้ท่านนบีบอกว่าไม่มีความดีงามใดๆเลยในสิ่งอื่นนอกจาก เรื่องทั้งสองนี้นั่นก็หมายความว่าการเป็นคนที่มีวิชาความรู้และคนที่ศึกษาวิชาความรู้นั้นเป็นผู้ที่มีความดีงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรักดังนั้นเรื่องของการที่เราพยายามที่จะขวนขวายให้การศึกษาแก่ลูกๆของเรานั่นก็แสดงว่าเรามาสู่หนทางที่ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ที่ตรงจุดทีเดียวก็คือการที่เราจะให้ลูกๆของเรานั้นได้รับวิชาความรู้ในหนทางของศาสนาด้วย นะครับเพราะอะไรเพราะลูกๆของเรานั้นเป็นมุสลิมเขาต้องมีงานหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบความเป็นมุสลิมของเขาอีกมากมายนะครับเพราะเขาจะต้องไปรับการสอบสวนอย่างแน่นอนนะครับในวันกิยามะห์สอบสวนถึงอะไรถึงผลงานในด้านศาสนาของเขานะครับก็คืออิบาดัตของเขาว่าเป็นอย่างไรนะครับ เราเป็นพ่อเป็นแม่เราก็เหมือนกันนะครับ เราก็ต้องอาช่วยให้ลูกของเรานั้นเป็นผู้ที่มีวิชาความรู้ทางทางด้านศาสนาและให้ลูกนั้นปฏิบัติในในแนวทางของ ศาสนาด้วยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงเตือนพวกเราไว้ว่าอะลัยซาบิไครีกุมมังตะรกาดุ ดุนยาอูลิลิอาคิเราะติฮิวะลาอาคิเราะตะฮูลิดุนยาอูฮัตตายุซีบูมินฮุมาจามีอาฟะอินนัดดุนยาบะลางูอิลลัลอาคิเราะฮ์วะลาตะกูนูกัลลาอะลันนาสรอวาฮุอิบนุอาซากิร อันอานัสซึ่งมีใจความว่าคนดีในหมู่พวกท่าน มิใช่เป็นเพียงผู้สละโลกนี้ เพื่อหาความสุขความปลอดภัยในโลกหน้าแต่เพียงประการเดียวนะครับ แต่และ ก็ไม่ใช่ผู้ซึ่งสละโลกหน้า เพื่อหวังความสุขในโลกนี้แต่เพียงประการเดียวก็ใช่หาไม่นะครับจนกว่าเขาจะรวมขวนขวายหาความสุขความปลอดภัยได้ให้ได้ทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้าพร้อมๆกันไปด้วย เพราะอันที่จริงโลกนี้เป็นสื่อนำไปสู่โลกหน้าและท่านทั้งหลายอย่าได้เอาแต่แสวงหาความสุขในโลกหน้าแล้วปล่อยให้ตัวเองเป็นภาระแก่เพื่อนมนุษย์ให้เขาต้องมาเลี้ยงดูตัวเราเลี้ยงลูกของเรานั่นก็ไม่ใช่เช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้แนะนำเรานะครับว่าให้เราเป็นคนหนึ่งนะครับที่จะหาความสุขทั้งโลกดุนยานี้และก็โลกหน้านะครับ เกือบจะทุกวันนะครับเกือบจะทุกดุอานะครับก็จะมีว่าร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์นั่นก็ให้ นั่นก็หมายความว่าขอให้เราได้รับความ ความสุขความดีงามทั้งในโลกนี้และก็โลกหน้านะครับ เช่นเดียวกันนะครับการวางเป้าหมายของเราก็เช่นเดียวกันเราจะต้องทำอย่างไรให้ชีวิตของเราให้ครอบครัวของเราเป็นคนที่ได้รับความสุขทั้งโลกดุนยาและก็โลกอาคิเราะห์นะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ดีงามที่สุดนะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรัก ดังนั้นลูกๆของเราไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงนะครับเราจะต้องให้วิชาความรู้กับเขาทั้งสองทางนะครับทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าคือทั้งทั้งทางด้านโลกนี้และก็ทางด้านศาสนาด้วยนะครับเพื่อที่เขาจะได้รับความปลอดภัยทั้ง ทั้งสองชีวิตนะครับปลอดภัยนะครับทั้งชีวิตของเขาใครๆเขาก็ปรารถนาลูกที่มีความซอและห์นะครับลูกที่ดีด้วยกันทั้งนั้นทีนี้ลูกที่ละหมาดฟัรดูห้าเวลาลูกๆที่อ่านอัลกุรอานได้ลูกที่รู้รายละเอียดว่าเราเป็นมุสลิมนั้นเราจะต้องมีหลักการศรัทธาอย่างไร ในหลักการศรัทธาหกประการของเรานะครับและแต่อย่างเขาศรัทธากันแบบไหนเรื่องไหนศาสนาใช้และก็เรื่องไหนศาสนาห้ามนะครับนั่นก็หมายความว่าอวิชชาหลักๆนะครับก็สิ่งที่เราจะต้องรู้นั่นก็คือในเรื่องของหลักการศรัทธาในเรื่องของหลักหลัก การปฏิบัตินะครับรวมถึงหลักของ วิชาตัสวูฟนะครับการอยู่ด้วยการอยู่ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับ ฉะนั้นลูกๆแบบนี้ก็คือลูกที่มีความดีนะครับลูกปฏิบัติดังกล่าวข้างต้นนั้น เป็นความดีที่พ่อแม่ใครๆก็อยากจะได้นะครับเราก็มาขอดุอานะครับว่าให้ลูกๆของเราก็เป็นบุคคลหนึ่งจากเป็นบุคคลประเภทนี้นะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรงกล่าวไว้ว่าวะมัยยุริดิลลาฮุบิฮิค็อยรอยุฟักกิฮุฟิดดีนซึ่งมีใจความว่าบุคคลใดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประเขาทรงประสงค์ให้เขาได้รับความดีงามนะครับพระองค์ก็จะทรงให้เขาได้มีวิชาความรู้เกิดความเข้าใจในเรื่องของศาสนานะครับรายงานจากท่านมุอาวิยะห์จากหะดีษอิบนุมายะห์นะครับนั่นก็หมายความว่าหะดีษนี้นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสงค์ให้ใครคนให้คนหนึ่งบุคคลหนึ่งบุคคลบุคคลใดดีนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้บุคคลนั้นมีความเข้าใจในเรื่องของศาสนานะครับ ท่านพี่น้องที่เคารพรักดังนั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะควรหาทางให้ลูกๆของเรารวมถึงตัวเราด้วยนะครับอาจจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของศาสนาซึ่งถ้ากับว่าเราหาทางให้ลูกๆหลานๆของเราได้รับพระเมตตาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะห์ที่หนึ่งร้อย สองร้อยหกสิบเก้าว่าบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมยุติลฮิกมะตะมัยยะชาอูวะมัยยุตัลฮิกมะฟะกอดอูติยะค็อยรันกะซีรอวะมายุซักกะรูอิลลาอูลุลอัลบาบ ซึ่งมีใจความว่าพระองค์จะทรงให้คุณวิทคุณวิทยา อันจะนำไปสู่ความเข้าใจลึกซึ้งในอัลกุรอานในวิชาฟิกและวิชาเตาฮีดและวิชาอื่นๆแก่แก่ใครครับแก่บุคคลที่พระองค์ทรงประสงค์จะให้และผู้ใดได้รับคุณวิทยานั้นผู้นั้นย่อมได้รับความดีอันมากมายเป็นแน่เพราะเขาจะได้กลับไปสู่ความประเสริฐชั่วกาลนานและจะไม่มีผู้ใดได้สติเลยเว้นไว้แต่บรรดาผู้ครองปัญญาเท่านั้น ท่านพี่น้องที่เคารพรักสำหรับคุตบะห์วันนี้นะครับเราก็ความเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งหลายทั้งหลายนะครับเราก็ช่วยกันที่จะหาทาง ให้ตัวเราและก็ลูกๆของเรานะครับเป็นคนหนึ่งที่ เป็นคนหนึ่งที่ มีวิชาความรู้หรือเป็นคนหนึ่งที่พยายามศึกษาความรู้ทั้งศึกษาความรู้ทั้งโลกนี้และก็โลกหน้านะครับแน่นอนเราจะเป็นคนหนึ่งที่ดีที่สุดนะครับและการที่จะเป็นคนดีที่สุดนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องหาได้รับความสุขทั้งโลกนี้ด้วยและก็โลกหน้าด้วยนะครับไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับแต่เราจะทำอย่างไร เหมือนกับที่เราดูอาร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะเราจะได้จะต้องได้รับความสุขทั้งโลกนี้และก็และโลกหน้าเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะเป็นบุคคลดังกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมมันอะมิละศอลิฮันฟะลินัฟซิวะมันอะซาฟะอะลัยฮาวะมาร็อบบุกะบิซัลลามิลลิลอะบีด บารักัลลอฮุลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบิฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุเราะฮีม